เอาอีกแล้วครับ ป่าย่านกล้องอีกแล้ว ตัวแรกของในวัน หาโมงแรงแล้วครับ อืมเอาละครับ ส่งบุญใหญ่ครับ ส่งบุญใหญ่กันไดครับ หลังห้าโมง น้ำถึงจะเดือด อ่ะใช้ ห้าโอ เป็นหลักนะครับเพราะผมกลัวอ่ามันโดนตัวใหญ่โดนสัตว์ใหญ่อย่างรุ่นแขนเอาไปทำแดดเดียว ไปลุยต่อ ห้าโอ ต่อขอคมระวยครับ อืม อืมอืม เริ่มโหดแล้ว รุ่นแขนรุ่นแขนเนี่ยครับไปลุยต่อ ห้าโอ เหมือนเดิม เอาแล้วครับ ไงแล้วครับตัวนี้ ถือบ่ โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roklankhankong นะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างแม่ตะนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ แถวแถวสวนสาธารณะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เข้ามาก็เป็นซอยสี่ นะครับ แม่ตาก็อยู่ที่ตำบลดอนศิลา นะครับอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย เนาะ นะครับ สภาพนะครับน้ำขึ้นหลายนะครับเนาะ ยิ่งน้ำขึ้นหมายก็ยิ่งสวยนะครับ มีอาการครับ มีอาการนะครับ ขึ้นยกหางเยอะเลยครับเมื่อกี้เนี่ย เอาแล้วมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์แบบนี้ เสียงกัดอยู่ข้างเลยครับ มันบอกเขามากัดเหยื่อเขานะครับ อืมหายไปเลยครับ ผมรู้ว่ามันจะกัดนะครับเนาะขึ้นป่านนี้เลย รู้สึกว่ามัน สนใจเหยื่ออยู่นะครับเมื่อกี้นี่ แต่ก็บอกกัดนะครับแปลก ลากเหยื่อออกมามุยใช่ เหมือนจะกัดครับแต่บอกกัด ป่ามันยังบดุเท่าที่ควรนะครับ ลองบ่ทายเบิ่งผันกินอื้อป่าย่านกล้อง โอ้โห ถ้าเป็นอีป๊อกนะครับ บัดบ่ทายกิน ที่ทายบ่กิน เปลี่ยนจุดไปเรื่อยนะครับเนาะใกล้จะค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ปลารู้สึกว่ากินอืดนะครับเนาะมันนี่ คงจะเป็นอากาศหนาวครับพี่น้องครับมีผลกับการกินของปลาอยู่นะครับเนาะ ไปลุยต่อครับพยายามต่อไปครับ อืมขึ้นพอดีครับ ใช่หรือเปล่า ที่ค่ำเรายังหาตัวไม่เจอเลยครับ ขึ้นอยู่นะครับจิบอยู่ครับบ่กินครับ ค่อนข้างที่จะกินเหยื่อยากมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับมื้อนี้บ่ได้ผลงานก็คงจะอยู่รวบยอดไปมื้ออื่นนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ยังมีแสงอยู่ นะครับ มีแสงเขาก็ยังมีหวังครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตีตื้อไปเรื่อยๆหนาหนาวธรรมดานะครับต้องทำใจครับ ปลากัดยากเนี่ยอาจจะใส่ เวลาในการถ่ายทำสักสองมือครับ มื้ออื่นอีกมือหนึ่งครับ อืมกินทั้งพี่ครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทาย ถึงแล้วครับโอ้ยนึกมันจะบ่ได้โต <laughs> ไอ้ตรงที่ท้ายครับ บ่กิน ตีละครั้งพอดีครับ <laughs> ปลากิน <laughs> ได้ปลาเกลือรุ่นแขนอยู่นะครับเอ้ย ไอ้แกยังน้อยกับบ่แห้วครับมื้อนี้บ่แห้ว <laughs> ตีละครั้งหมดยกพอดี ปลากิน เอาเอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้ออื่นว่ากันไหมนะครับลุยกันไหมมื้อนี้ โอ้โหพยายามแล้วครับมันบอกกัดเลยนะครับเนาะสงสัยมันยังหนาวอยู่ นะครับเนาะเดี๋ยวรอให้อากาศมันอุ่นๆกว่านี้ก่อนนะครับแดดจัดๆกว่านี้ก่อนนะครับเนาะไปเดี๋ยวมื้ออื่นพอกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เข้าสู้กันอีกมือหนึงนะครับเนาะ ยอมรับเลยนะครับทริปนี้เป็นทริปที่ ปลากินฝืดมากๆอืดมากๆไม่ค่อยกัดเอาซะเลยนะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาได้ ตั้งแต่วันที่ฝนตกละนะครับยิ่งฝนไม่ตกเสร็จปุ๊บ อากาศก็เริ่มเย็นลงเย็นลงเย็นลง นะครับนี่แหละครับสาเหตุหลัก ที่ปลาบ่ค่อยกัดเลยบ่ค่อยเอาเลยนะครับเนาะ อ่ะ มาตั้งแต่เที่ยงแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้สี่โมงแรงแล้ว นะครับเนาะ ก็ยังไม่ได้โตเลยนะครับ อือหือเป็นอีอย่างที่แบบ โคตรท้าทายเลยครับทริปนี้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเนาะ ไป มาติดตามรับชมกันเบิ่งครับ ตั้งแต่เที่ยงหอดค่ำมื้อนี้นะครับจะได้ปลาหรือบ่ อืมกินตอนบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องเลย เอาอีกแล้วครับ ปลาย่านกล้องอีกแล้ว <laughs> โอ้ย สั่งเลยครับ ก็เป็นปลาปอกอยู่ครับพี่น้องครับ แต่มันมากินตอนบ่ถ่ายทำนี่ที่ล่ะ เนี่ยครับ มันตีจนแบบ ล่าแขนแล้วครับกล้องก็ฮีทก็ฮ้อนเพราะว่ามันถ่ายทำตลอด นะครับก็เลยหยุดพักการถ่ายทำ ถัดมากิน นี่แหละครับเขาเอิ้นป่าย่านกล้อง <laughs> ตัวแรกของในวัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตื้อเอาสักพักนะครับพี่น้องครับไม้ไม้นี่มันงามอยู่ตีเขาปลาไม่ยาลาบแล้วก็ลากออกมานะครับเนาะ อ่ะอีกหนึ่งตัว ตัวแรกของวัน หาโมงแรงแล้วครับ โอ้ยกินเลยครับ ได้เวลากินมันแล้วเว้ยตีใส่ปากเลยบาดเนี่ย ตามมา <laughs> ขั้นเขียว เออได้เวลากินละตี โอ้ตีใส่ปากเลย ใหญ่พวกนี้ตัวนี้ กัดหนานี่เลยปล่อยไปก่อน ปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ ยมาดักกินอยู่ปลาข้าวโพดเลยครับ เตาวับเลย ตามมากัดจนได้ครับ ของเห็นบูครับนี่ อืมมาโดนครับ เอาละ ไม่ต่อไม่เลยบาทเนี่ย ไม่ต่อไม่เลยครับ สงสัยอยู่เป็นเช่าคณะแล้วครับนี่ <laughs> มาเป็นเช่าคณะแล้ว แต่ยังขาด นางพญาครับ <laughs> นางพญากินฝืดครับ โบมาจักเทือ มีแต่รุ่น เบบีครับ กัดตุบตุบตับตับอยู่นี่ เอาแล้วครับ ไงแล้วครับตัวนี้ถือกบ่ กัดบ่ถือครับ <laughs> ออกแล้วครับนางพญามาแล้วครับ <laughs> กัดบ่ถือคนนี้มาโอ้ขี้ไล่แท้ อืมเอาละครับ ส่งบ่ใหญ่ครับ ส่งบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่โตเมื่อกี้กัดไง เอาละ ตกสำไหนก็เอากัน <laughs> ปลากินยาก กัดฝืด ตกสำไหนก็เอาไปก่อน <laughs> โอ้ปลาเพิ่งมากัดเอามือที่สองครับ กัดดีแล้วกัดกัดเลือกเวลานะครับเนาะ หลังห้าโมง น้ำถึงจะเดือดแต่นางพญามาแล้ว ตั้งชื่อว่านางพญากัดอืดกัดฝืด <laughs> โอ้สูสิกัดแต่ละเทือแต่ละโตนี่ ตื้อแล้วตื้ออีก อ่ะใช้ ห้าโอ เป็นหลักนะครับเพราะผมกลัวอ่ามัน โดนตัวใหญ่โดนสัตว์ใหญ่อย่างเมื่อกี้ แมนครับแมนมันแมนมันแถะ นะครับ ใหญ่บ่ใหญ่บ่ฮู้แหละแต่มันกัดแบบเนี้ย ผมการันตีเลยนะกล้าการันตีว่าสามโลขึ้นแน่นอน นะครับ เอา โอเค ดูรุ่นแขนเอาไปทำแดดเดียวไปลุยต่อ ห้าโอ ต่อขอคมระบวยครับ มาเป็นหมู่คณะครับอีป๊อก ดึงหนีกันดอก ป๊อกกับป๊อกปวด แขนกิ้วเล็กหน่อย อืม กัดโหดแท้ตัวนี้ เริ่มโหดแล้ว มันเริ่มเอาเรื่องเอาเล่าแล้วครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยเก็บไปก่อน แดดเดียว โอ้บนหน่อย เกินไปครับรุ่นแขนรุ่นงามเลยครับ สับรั่วๆสับรั่วๆครับตอนนี้ อย่างหน่อยจะเข้ากับมาบ่เสียเที่ยวนะครับเอาอีพวกไปทำแดดเดียว นะครับเนาะ เพราะว่ามันกินยากอย่างที่บอกนะครับป่าหายากมากๆเลยทริปนี้นะครับ บริกัดแบบสะบั้นหันแหลก เหมือนทริปก่อนๆนะครับ อีปอกตัวสีใดนะครับมือที่สองเนี่ย รุ่นแขนรุ่นแขนเนี่ยครับไปลุยต่อ ห้าโอ เหมือนเดิม ห้าโอ ยาวๆเลยครับงานนี้ เห็นน้ำกระเพื่อมอยู่ฝั่งนี้ครับ มีน้ำกระเพื่อม อืม แสดงว่ามัน ไล่รอบอยู่แถวนี้แหละครับ วนไปเวียนมาอยู่แถวนี้นะครับเนาะ คงจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วครับมันจะค้ำแล้วนะครับเนาะ ตัวหน่อย เปลืองเขียดคักครับรุ่นนี้ ถึงกันมาทั้งต้นเลย โอ้ตามมาแล้วครับตามมาแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้ยังขึ้นใหญ่เลยบกัด นางพญามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยบกัด โอ้โหบกัดครับ อือหือ ขึ้นยังไงเลยครับตัวนี้ โอ้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับโอ้ตีละข้างมันยกพอดี <laughs> พระก็ได้โอ้ยเนาะ หกโมงแรงแล้วเด้อครับพี่น้อง พระตีละข้างพอดีครับ โอ้ยกินให้บ่นอนางพญานี่ก็ได้แต่ก็มาแล้วนะครับเนาะมาอยู่แต่ก็กัดไปเทื่อนึงบ่ถือกมาอีกเทื่อนึงตาม กัดอีกบ่นอเนาะ บ่มีแสงแล้วครับพี่น้องเอ้ย ในกล่องมันปรับแสงให้อัตโนมัตินะครับเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> กัดก็บ่ถือ โอ้ยแย่มันก็ได้นางพญากัดฝืด <laughs> คลิปนี้สิบ่ได้ตั้งชื่อคลิปว่านางพญากัดฝืดซะติ <laughs> เอ้ย มาแล้วก็มาให้เห็นหน้าไม่เป็นหยัง มีแต่กัดซื่อๆ <laughs> โอ้ยรอลากขึ้นมาบ่ได้ หืมเอาอยู่เว้ย เอาอยู่เว้ย หืมหืมกระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็นบ่ หืม แสงจนบ่มีแล้วครับ บ่เห็นยังเลยเด้อผมเนี่ย สายตาไม่ค่อยดีนะครับสายตายาวครับ เออ เนี่ยครับแสงที่แท้จริงนะครับเป็นแบบนี้ครับ เมื่อกี้ผมปรับให้มันสว่างนะครับเนาะ แต่จริงๆแล้ว ไม่เห็นเลย นะครับ ตียากเบิ่งลำบากแล้วครับตอนนี้ นะครับเป็นอีป๊อกล้วนๆนะครับวันนี้อีป๊อกอีแป๊กล้วนๆ ไปทำแดดเดียว แต่ว่าก็ได้เจอ สัตว์ใหญ่อยู่นะครับกัดตั้ม แล้วก็ตามมาอีกนะครับโอ้ แต่เสียดายนะครับเอาตัวมันบ่ได้นะครับเนาะของในน้ำเอาแน่เอานอนบ่ได้เดี๋ยวมื้อหน้าจังมาจัดการมันไหม นะครับเนาะมื้อนี้ค่ำแล้วนะครับปล่อยมันไปก่อน <laughs> มื้อหน้า มาชำระแค้นมันใหม่ครับพี่น้องครับ นี่วันนี้ ผลงานห้าตัว ตัวใหญ่กัดไม่ได้ <laughs> โอเคโอเค จังค่อยว่ากันไหมจังค่อยมาหาตัวใหญ่ๆใหม่ครับพี่น้องครับของในน้ำเอาแน่เอานอนไม่ได้ อ่ะพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสองวันเต็มๆนะครับที่มาถ่ายทำนะครับเนาะมือแรกนี่แทบจะไม่ได้อย่างเลยได้ปลาปอกตัวเดียวรุ่นแขนนะครับมือนี้กับไข่เนี่ยนะครับยังอีปอกเขามากัดแบบเออให้เฮาได้หายคันมือเนี่ยนะครับแล้วก็มีตัวใหญ่เขามาอีกนะครับ ตัวสองตัวนะครับตัวแรกนี่กัดอีกตัวนึงนี่ตามหรืออาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ไม่รู้ทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่ทริปนี้ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่องรอกลั่นคันโก่งด้วยนะครับติดตามกันต่อไปกด subscribe ไว้นะกันนะครับจะไม่พลาดคลิปที่ลงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคลำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนนะผมสวัสดีครับ สิ ดู